ครับผมคั่วขาหมูเอาละ หม้อเริ่มไหม้ละ
โอ้ยบ่ความนะ
หม้อคั่วเหมือนกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแกงแคขาหมูครับผม วัตถุดิบในการแกงแคก็คือนี่ผักครับ ผักมีผักกาด ผักกันผักเพชร แล้วก็ ผักบะห้อยเดี๋ยวผมจะเอาหุบขึ้นเลยตืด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 หุบขึ้นนี่เลยครับเราจะมี ผักละแล้วก็ผักป้อมเปอร์หรือว่าผักชีฝรั่ง แล้วก็ ถั่วฝักยาวกับบะเขียครับผมเดี๋ยวผมจะหุบขึ้นเพิ่งพอเด้อ ตามน้ำพริกครับมา พริกแห้งครับ พริกแห้ง ใส่ไปเลย จะค่อย หอมแดง
หอมแดงกับตำด้วยนี่
เม็ดผักป้อม หอมขาว หรือว่ากระเทียม
เก็บใส่นักเพชรนะ
ข่าครับ
เพชรนะ
เผ็ดอย่างบ่า ขมิ้น ตามครับ แห้งตำพริก แห้งตำน้ำพริกโอ้มีอ่ะ โอ้ย มันจะกินก็พักก้าครับมันต้องกินจิ้นก้า เมนูไหนก็มีก็พักนี่ก็พักอ่ะ
<laughs>
ตามพริกเรียกแล้วนะต่อไปคือพระเอกกะปิครับใส่อีกแล้ว ใส่กะปิลงไป ต้ม ตาม
อืม
แล้วครับ แปดเงียบตัวอีทครับตามพริก
<laughs>
ครับผมเรียบร้อยตามพริกเรียบร้อยต่อไปเราจะไปแกงตั้งหม้อครับ ใส่น้ำมันลงไป
หนักว่ะ
มันนักน้อยเดียว ร้อนมันฮ้อน
เนี่ยต้องใส่น้ำมันอ่ะ
มาหัวมันเปลืองอ่ะ
<laughs>
สูตรของไอ้อ่ะ
อืมสูตรขายสูตรมัน
มาครับน้ำมันฮ้อนแล้วเดี๋ยวพอกับน้ำพริกที่ตำเรียบร้อยมาคั่วครับ ใส่น้ำพริกลงไปเลย
โอ้หอมเลยฮะ
เนี่ยให้แบบคั่วมันก็หอม เป็นสูตรแอม ตอนนี้คั่วพริกหอมนะครับเอาขาหมูใส่ลงไป ใส่ขาหมูครับ เฮ้ย เยื่อขาด เอาขาหมูลงไปคั่วครับ คั่วขาหมู ครับผมคั่วขาหมูเอาละ หม้อเริ่มไหม้ละ
โอ้ยว่าความนะ
หม้อคั่วเหมือนกัน
โอ้ ไม่กินนะ
นะครับต่อไปก็ใส่น้ำไปเลย เอาน้ำใส่ลงไปเลยครับ นี่ น้ำใส่ลงไปเลย ต่อไปก็ ตั้งไว้ให้หมูขาหมูเฮาอ่ะมันเปื่อยตั้งประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงทำให้ขาหมูเปื่อยครับผมแล้วเราก็ผักเอาไม้ใส่ไปครับ ครับผมตอนนี้หมูของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะ ดูครับ เริ่มเปื่อยแล้วนะ ต่อไปก็ใส่ผัก ใส่ไปเคี่ยวกับบัทั่วกันครับ ใส่ไป ใส่แล้วกับไปที่ปนด้วยนะ รอให้บะเขือกับบะทั่วสุกกัน แล้วก็ใส่ผักอย่างอื่น เริ่มต้นครับปรุงรส ผงชูรส ผงชูรสครับ เขาว่าลำกับผงชูรสเองนะ นั่นนะ ขนอครับใส่ไปก้อนหนึ่ง แล้วก็รอต่อไปครับผมปิดฝารอบหนึ่งปิดฝาแล้วใส่ผักหลายขั้นตอนครับ รอต่อไป ครับผม ตอนนี้บะทั่วกับบะเขียผมซุกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาผักใส่ ไปเลย
เรา
แล้วก็ พริกขี้หนู โรยหน้าครับ โกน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  ผักซุกแล้วก็ปดแล้วนะครับผม นี่ โกนไปโกนไป ผักนี่กำเดียวกับซุกแล้วครับผมล้อมเดือดไหม ไปกินเลยครับเดี๋ยวไปกินเลยหิวข้าว หิวข้าวสุดๆเลยนะไป ครับผมรอบสุดท้ายละต่อไปใส่ผักลากับผักป้อมเปอร์นะครับผม มาใส่ไปเลย ผมจะปดแล้ว นี่คือใส่แล้วก็ปดเลยครับ แกงแคผักเปลือน นะ ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับกับแกงแคขาหมูมา ก็ชิมแล้วนะครับข้าวนึ่งนี่กำเลย บน โอ้ เปรียบไปได้กลิ่นครับ สุดยอดครับ
จิ้มบะเขียเหรอ
ตีนกลกระบา
<laughs>
ตีนครับ ตีนกระเปย
ไปไหน บะเขียบะเขียบะเขีย
รามครับเชฟทุกอย่างมันลงตัวแอม
จิ้มบะเขียแหละ
เดี๋ยวกันเนี่ย
บะเขียก็พากันกินฮะน่ะ <laughs> กินในหูเล่ามันลำอ่ะจิ้มบะเขีย
บอกว่า โอ้สุดยอดของกำครับ
บะเขียบะเขีย
นะ ครับ
ฮ้อนเนี่ย
ทุกอย่างมันลงตัว เราครับเชฟครับ
จิ้มบะเขียฮะ
ของอร่อยอ่ะ ผมข้าวเจ้านะครับ จะใช้มือกับฮ้อนหรือเปล่า
มันไปฮอนบทละ
เฮ้ยลืมถ่ายรูป ถ่ายแล้วเนาะ จิ้มแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อันนี้ไก่เห็นทางนั้นนะเบก มีไก่โจดี
เห็นไหม
ถ้าดอยอย่างปุ๊ด
ไก่ น้ำเพชรน้ำผา
โคตรเลย เอาหมูขึ้นมา
พันเหมือนเน็ตแบบไก่แฮ
คล่องคอ
โดนหมาติเหมือนเน็ตเว้ย ถ้าพันแฮหักหนึ่งทางไก่จนนี่ หมา วิ่งหนีเลยอะ สวกอะ มันใช่ไก่จนนะ
หมาที่นั่นตายแล้วเหรอ
ครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube ใน Facebook ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป EP ต่อไป เมนูต่อไปผมจะทำอะไรคอยติดตามกันนะครับผมกับตลาดสด TS วันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย แต้ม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 